สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Ninja Assassin แค้นสังหารเทพบุตรนินจามหากาพย์เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไรโซ เขานั้นเป็นนินจามือสังหารระดับพระกาฬของโลก เขาถูกจับตัวไปตั้งแต่ยังเด็กเพื่อไปฝึกเป็นนักฆ่า โดยกลุ่มที่มีชื่อว่าโอซุนุ clan ซึ่งก็คือกลุ่มลึกลับที่ทั้งโลกนั้นเชื่อกันว่าเป็นเพียงนิยายปรัมปราเท่านั้น ในระหว่างที่ไรโซนั้นอยู่ในกลุ่มก็มีเรื่องเกิดขึ้นมากมาย จนทำให้เขาต้องหนีออกมา และเมื่อไรโซได้เป็นอิสรภาพเขาก็รอคอยวันเวลาที่เขาจะได้แก้แค้นกลุ่มนี้ เรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับคำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยล้วนๆ หากทุกคนไม่อยากโดนสปอยและอยากดูเอง รบกวนปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับ แต่หากทุกคนพร้อมฟังการสปอยครั้งนี้แล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่ยากุซ่าคลับที่โอซาก้า หัวหน้าของแก๊งยากุซ่าได้ให้ชายแก่คนหนึ่งสักลายที่หลังของเขาอยู่ และหัวหน้าของแก๊งก็เจ็บที่ชายแก่นั้นสักให้ จึงได้หันไปด่าชายแก่คนนี้ว่าเขานั้นสักไม่ได้เรื่อง ชายแก่จึงตอบมาในเชิงที่ว่า หากแค่นี้เจ้ายังเจ็บ เส้นทางที่เจ้าเลือกในตอนนี้อาจไม่ใช่เส้นทางที่ถูกต้องก็ได้ เมื่อหัวหน้ายากุซ่าได้ยินดังนั้น มันจึงหันกลับมาเอาปืนจ่อชายแก่คนนี้ทันที พร้อมกับทิ้งคำลงท้ายไว้ว่ารอแกสักฉันเสร็จก่อนเถอะเดี๋ยวเรารู้กัน จากนั้นลูกน้องคนหนึ่งของเขาก็ได้ถือจดหมายซองหนึ่งเข้ามา จดหมายนั้นมีแต่เพียงทรายสีดำ ดูเหมือนว่าทุกคนในคลับยากุซ่าแห่งนี้จะไม่รู้เลยว่ามันหมายความว่ายังไง เว้นก็แต่ชายแก่คนสักเท่านั้น เขานั้นตกใจจนทำเข็มสักนั้นหลุดมือ จากนั้นเขาก็ได้เริ่มพูดออกมาว่า หลายปีก่อนเขาเคยเห็นคนคนหนึ่งเปิดซองแบบนี้ และกลุ่มคนที่เปิดซองก็หัวเราะแบบนี้เป๊ะๆ จากนั้นไม่นานก็ได้มีเงาสีดำเข้ามาจู่โจมพวกเขาทำให้เสียงหัวเราะของพวกเขาเปื้อนเลือด และสิ่งที่อยู่ในเงานั้นชายแก่คนนี้ก็ไม่กล้าพูดออกมา เขาจึงได้โชว์รอยแผลว่าคืนนั้นน่ะ เขาเองก็โดนฟันที่อกข้างซ้าย แต่โชคของเขาก็ยังดีที่ตอนเขาเกิดมาหัวใจของเขานั้นอยู่ข้างขวาทำให้เหตุการณ์ในคืนนั้นชายคนนี้นั้นรอดมาได้ หัวหน้ายากุซ่าและลูกน้องจึงได้มองไปที่แผลเป็นของชายแก่ พร้อมกับมองเห็นกลางหน้าอกของเขามีรูปรอยสักนินจาอยู่ พวกมันจึงรู้ได้ทันทีว่าคำที่ชายแก่ไม่กล้าพูดออกมานั่นก็คือคำว่านินจา จากนั้นเหล่ายากุซ่าทั้งแก๊งก็ได้หัวเราะอย่างสนุกสนาน แต่แล้วลูกน้องคนหนึ่งของมันก็ได้ถูกตัดเข้าครึ่งหน้า และหลอดไฟก็ได้แตกตอนนี้ทั่วทั้งห้องนั้นมืดสนิท และพวกยากุซ่าก็ถูกกำจัดทีละคนทีละคน จนสุดท้ายเสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงวิงวอน เจ้าหัวหน้ายากุซ่าได้ตะโกนออกไปว่าอย่าฆ่าเขาเลยเขาขอร้อง พวกมันจ่ายให้แกเท่าไหร่ฉันจ่ายให้3เท่า แต่ชายแก่ช่างสักก็ได้บอกว่าคำต่อรองไม่มีผลหรอกเพราะพวกมันน่ะไม่ใช่คนอย่างเรา มันคือมือสังหาร มันคือปีศาจ และหัวหน้ายากุซ่าก็แขนขาด จากนั้นก็ได้คอขาดไป ปรากฏร่างชายคนหนึ่งที่โผล่ออกมาจากเงานั่นก็คือนินจา ช่างศักดิ์ได้บอกว่าเขานั้นเล่าเรื่องของพวกนินจามาตลอด 54 ปี แต่ก็ไม่มีใครฟังเขาเลย จนตอนนี้เขานั้นรู้แล้วว่าพวกนี้น่ะมีอยู่จริง จากนั้นนินจาก็ได้ลงมือสังหารคุณลุงคนนี้ทันที และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่กองบัญชาการตำรวจในเบอร์ลิน นักสืบสาวที่มีชื่อว่ามิก้า เธอพยายามบอกกับไรอันหัวหน้าของเธอว่าเหตุการณ์สังหารหมู่ยากุซ่าในโอซาก้านั้นมันเกี่ยวข้องกับกลุ่มโอซุนุ ซึ่งกลุ่มโอซุนุนั้นเป็นกลุ่มมือสังหารในตำนาน กลุ่มนี้จะคอยสังหารผู้คนตามรายชื่อที่นายจ้างนั้นจ้างมา แถมค่าจ้างก็ต้องเท่ากับทองที่มีน้ำหนัก 100 ปอนด์ นอกจากกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มมือสังหารระดับพระกาฬแล้ว พวกมันยังลักพาตัวเด็กๆ เพื่อไปฝึกเป็นมือสังหารอีกด้วย แต่หัวหน้าของไมก้าก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเรื่องนี้เท่าไหร่ เพราะเรื่องนี้น่ะมันมีเพียงแค่อยู่ในเทพนิยายเท่านั้นแหละ และหนังก็ตัดภาพมาที่ไรโซหรือว่าพระเอกของเรา ตอนนี้พระเอกกำลังจะมาซักผ้าในร้านซักผ้า และก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งหันมาพูดกับไรโซว่าให้ไรโซน่ะช่วยจับผ้าให้เธอหน่อย พระเอกจึงได้เดินเข้าไปช่วยเธอพร้อมกับถามเธอไปว่าเธอน่ะมาจากกลุ่มไหนและมาทำอะไรในเบอร์ลิน เมื่อสิ้นเสียงนั้นการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้น เสียงนั้นเอะอะโวยวายไปทั่วทั้งร้านจนเจ้าของร้านนั้นต้องออกมาดู แต่เมื่อออกมาดูแล้วก็ไม่เจออะไรเลย เจอเป็นเครื่องซักผ้าเครื่องหนึ่งที่มันเขย่าโคลงเคลงเท่านั้น จากนั้นก็ได้มีเลือดไหลออกมาจากตู้ซักผ้า และหนังก็ได้ตัดไป และหนังก็ตัดกลับมาที่มิก้าและหัวหน้าของเขา หัวหน้าของเขาได้นำหลักฐานที่เขาไปสืบคดีมา และบังเอิญเจอเรื่องนี้เข้า ได้มีชายคนหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูง มีชื่อว่าอเล็กซี ซามาติน เขาได้ทิ้งรายงานที่ว่าการลอบสังหารผู้นำระดับสูงหลายคนมีความเกี่ยวข้องกับเครือข่ายโบราณที่ซับซ้อน แต่ชายที่เขียนรายงานเล่มนี้เขาก็ได้ถูกไล่ออกไปแล้ว และดูเหมือนว่าหัวหน้าคนนี้จะเริ่มเชื่อเรื่องนินจาขึ้นมาแล้ว จากนั้นหนังก็ตัดมาที่พระเอก พระเอกเขาได้อาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เก่าๆแห่งหนึ่ง ในสายตาคนธรรมดาห้องของพระเอกก็เป็นเพียงห้องเปล่าๆห้องหนึ่ง แต่ว่าตามผนังตามกำแพงนั้นเก็บซ่อนอาวุธไว้มากมาย และเราจะได้รู้อดีตของพระเอกว่าพระเอกนั้นโดนกลุ่มโอซุนุจับตัวไปตั้งแต่ยังเด็ก และก็ยังมีเด็กคนอื่นๆที่โดนจับมาก่อนพระเอก โดยผู้ที่มาทีหลังจะถูกตั้งว่าเป็นน้อง และชายผู้เป็นหัวหน้าของกลุ่มโอซุนุนั่นก็คือทาเคชิ ทาเคชิได้กล่าวกับเด็กคนอื่นๆว่าพระเอกนั้นเป็นน้องใหม่ให้ดูแลเขาเยี่ยงน้องชายคนหนึ่ง และในตอนนี้ก็คือเวลาทานข้าวของทุกคน ทาเคชิจึงได้โชว์พลังประจำแคนของเขาให้ดู เขาได้ทำการใช้มีดกรีดเข้าไปที่ฝ่ามือของตัวเอง จากนั้นก็ได้ร่ายคาถาจนแผลที่มือของเขานั้นสมานกัน และเริ่มให้เด็กทุกคนทานข้าวให้อร่อยในมื้อนี้ แต่พรุ่งนี้พวกเขาต้องทำงานหนักเป็น2เท่า แต่แล้วก็ได้มีเหตุการณ์ที่พระเอกนั้นต้องสู้ และพระเอกก็สามารถเอาชนะได้ หลังจากที่พระเอกชนะ ทาเคชิก็ได้บอกกับพระเอกว่าเรานั้นต้องไม่มีความเมตตา เท่านั้นยังไม่พอการฝึกสุดโหดของทาเคชิก็ได้เริ่มต่อไป โดยการฝึกให้พระเอกเดินและห้ามมีเสียงเด็ดขาด แต่แล้วพระเอกก็เดินและเกิดเสียงพื้นขึ้นมา ทาเคชิก็ได้หยิบไม้ขึ้นมาพร้อมกับฟาดไปที่ขาของพระเอกจนเกิดแผลมากมาย ทาเคชิจึงได้สอนพระเอกไปว่าหากเจ้าจะโกรธแค้นก็จงโกรธแค้นความอ่อนแอของตัวเองซะเถอะ และเวลากลางคืนก็ได้มาถึงทุกคนนั้นได้เข้านอนยกเว้นพระเอกคนเดียวที่เขานั้นนอนไม่หลับ แผลที่เท้าของเขามันสาหัสเอามากๆจนทำให้เขาไม่สามารถนอนหลับลงได้ แต่ก็ได้มีเด็กสาวคนหนึ่งเอายามาทาให้ที่เท้าของพระเอก จนทำให้พระเอกอาการเริ่มดีขึ้นและก็นอนหลับลง ซึ่งแน่นอนว่าแผลที่พระเอกได้รับมาตอนเด็ก มันก็ทำให้พระเอกมีแผลเป็นที่เท้ามาจนถึงตอนโต และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่มิก้า เธอได้เข้ามาบ้านของอดีตเจ้าหน้าที่อเล็กซี เพื่อที่จะมาถามรายงานที่เขาเขียนก่อนที่เขานั้นจะถูกไล่ออก มันอาจจะเกี่ยวกับกลุ่มโอซุนุก็ได้ แต่อเล็กซีเขาก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว เหลือไว้เพียงภรรยาของเขา เธอจึงได้เริ่มเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสามีของเธอให้กับมิก้าฟัง ว่าหลังจากที่เขาเขียนรายงานเล่มนั้นจบ กลับมาที่บ้านเขาก็ติดกล้องวงจรปิดทำประตูให้ล็อกทุกบาน ล็อกซ้อนล็อก จากนั้นก็ติดไฟสว่างทั่วบ้านเพื่อไม่ให้เกิดเงา จนวันหนึ่งได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งได้เข้ามาหาสามีของเธอ นั่นก็คือพระเอกนั่นเอง เธอได้เล่าให้มิก้าฟังว่าสามีของเธอคุยกับเด็กหนุ่มคนนี้อยู่ตั้งนาน แถมสามีของเธอยังเคยเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ CIA และแน่นอนว่าคงไม่มีอะไรทำให้เขากลัวได้ง่าย ๆ แต่แล้วหลังจากที่สามีของเขาคุยกับเด็กหนุ่มคนนั้นเสร็จ สามีของเขาก็เกิดความกลัวเป็นอย่างมาก และในคืนที่สามีของเธอตายได้มีเสียงบางอย่างออกมาจากนอกบ้าน และไฟก็ดับลง จากนั้นสามีของเธอก็ได้ตายลง ก่อนที่มิก้าจะกลับบ้านไป เธอก็ได้ให้ของบางอย่างกับมิก้ามาด้วย นั่นก็คือกล่องของสามีของเธอที่เก็บไว้เป็นอย่างดี มิก้าได้นำกล่องนี้กลับมาเปิดที่บ้าน ในนั้นก็จะมีแผนที่พร้อมกับรูปสเก็ตต่างๆ และก็ได้มีเทปแผ่นหนึ่ง เธอไม่รอช้าเปิดดูทันที และภาพที่อยู่ในนั้นนั่นก็คือภาพของพระเอก จากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่พระเอก พระเอกได้ฝึกอยู่ในห้องของเขาพร้อมกับนึกถึงเรื่องในอดีตที่เขานั้นเคยอยู่กับทาเคชิ ตอนนี้พระเอกนั้นได้สู้กับพี่น้องของตัวเองอยู่ แต่แล้วพระเอกก็พลาดท่าโดนพี่น้องของเขาจัดการลงได้ พระเอกนั้นหัวแตกพร้อมกับกุมหัวเขาด้วยความเจ็บปวด ทาเคชิจึงได้เดินเข้ามาหาพระเอกพร้อมกับถามพระเอกว่านี่เจ็บจริงแล้วงั้นเหรอ พร้อมกับยกตัวพระเอกขึ้น ใช้พลังมือล้วงเข้าไปในท้องของพระเอก จากนั้นพระเอกก็ได้ล้มลงตะโกนมาด้วยความเจ็บปวด ทาเคชิก็ได้บอกขึ้นมาว่า นี่สิเจ็บของจริง นี่คือบททดสอบไรโซ เจ้าจงอยู่ให้พ้นคืนนี้ซะ และเมื่อรุ่งเช้า ทาเคชิก็ได้เข้ามาเปิดประตูห้องดูว่าพระเอกนั้นเป็นยังไงบ้าง และพระเอกก็ยังอยู่รอดปลอดภัย พระเอกนั้นไม่เป็นอะไร หนังได้ตัดภาพมาที่มิก้า ได้มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ เขานั้นมาจากกระทรวงมหาดไทยพร้อมกับถามคำถามเธอไปหลายข้อ ดูเหมือนว่าชายคนนี้จะพยายามบอกเป็นนัยๆว่าพวกเขานั้นกำลังจับตาดูมิก้าอยู่ มิก้าจึงได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับไรอัน ไรอันจึงได้สรุปออกมาว่ากลุ่มที่มิก้ากำลังตามหาอยู่มันอาจจะมีจริงก็ได้นะ และถ้าไอ้กลุ่มนี้มีจริงมันคงมีระดับบิ๊กหนุนหลังอยู่แน่นอน ต่อไปนี้พวกเราน่ะจะทำอะไรก็ต้องระวังให้มากขึ้นแล้ว ตัดภาพกลับมาที่พระเอก พระเอกกำลังนึกถึงอดีตของเขาตอนที่เขานั้นยังอยู่ที่โอซุนุ หญิงคนหนึ่งได้ตัดเชือกที่รัดต้นไม้อยู่ พระเอกจึงเดินเข้าไปเตือนเธอว่าถ้าเธอทำอย่างนั้นน่ะ เธอจะโดนขังกรงเอานะ แต่เธอนั้นก็ไม่ฟัง เธอนั้นเชื่อว่าต้นไม้ก็มีหัวใจ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีหัวใจ พระเอกจึงได้บอกไปว่าแต่พระเอกน่ะไม่มีหัวใจนะ เธอจึงก้มตัวลงไปเพื่อฟังเสียงหัวใจของพระเอก และเธอจึงบอกกับพระเอกว่าพระเอกก็มีหัวใจ และหัวใจของพระเอกมันก็คิดถึงพระเอกนะ พระเอกนั้นก็ไม่เชื่อเธอ เธอจึงบอกให้พระเอกน่ะ ลองฟังหัวใจของเธอดูสิ และพระเอกก็เอียงหูฟังหัวใจของเธอ และหนังก็ตัดภาพมาที่พระเอกนั้นกำลังฝึกอยู่ พระเอกได้ปิดตาตัวเองจากนั้นก็ขว้างดาวกระจาย เป็นการขว้างดาวกระจายที่แม่นยำและรุนแรงเอามากๆ ซึ่งผู้สอนนั่นก็คือทาเคชิ ตอนที่พระเอกอยู่ภายในโอซุนุ ทาเคชิได้ฝึกให้พระเอกปิดตาพร้อมกับต่อสู้ไปด้วย พระเอกนั้นต้องมองเห็นมากกว่าที่ตาเห็น และต่อจากนี้ไปจนถึงระยะเวลาที่ทาเคชินั้นกำหนด พระเอกต้องใช้ชีวิตโดยที่ปิดตาทั้งอย่างนี้ และการต่อสู้ที่ทาเคชิต้องการจะทดสอบพระเอกก็ได้มาถึง แต่ทั้งที่พระเอกนั้นกำลังปิดตาอยู่ พระเอกก็สามารถเอาชนะศัตรูของเขาได้อย่างง่ายดาย และดูเหมือนว่าคนที่จะภูมิใจในตัวพระเอกนอกจากทาเคชิแล้วนั้น ก็ยังมีคิริโกะเพื่อนสาวของพระเอกที่ดูจะภูมิใจในตัวพระเอกออกมากๆ และก็ได้ถึงวันที่คิริโกะต้องสู้กับคนอื่น และคนที่เป็นฝ่ายชนะนั่นก็คือเธอ ทาเคชิเมื่อเห็นว่าเธอสามารถเอาชนะการต่อสู้ได้ ตามกฎแล้วผู้แพ้ต้องถูกเฉือนเนื้อ แต่แล้วเธอกลับไม่ยอมเฉือนเนื้อ ทาเคชิจึงได้เอามีดนั้นปาดเข้าไปที่หน้าเธอหนึ่งที พระเอกที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างอยู่เขาก็ได้โกรธเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ และหลังจากเหตุการณ์นี้ก็ได้ผ่านมาหลายวัน คืนนี้นั้นมีฝนตกหนัก คิริโกะจึงได้ใช้โอกาสนี้จะหนีออกไปจากโอซุนุ พระเอกเมื่อเห็นดังนั้นจึงได้วิ่งตามเธอไปทันที พร้อมกับบอกเธอว่า เธอก็รู้กฎดี ถ้าพวกเขาจับเธอได้ พวกเขาจะควักหัวใจเธอออกมา แต่คิริโกะเธอก็ได้บอกกับพระเอกว่าหัวใจของเธอน่ะอยู่กับพระเอก เพราะฉะนั้นพวกมันไม่มีทางได้หัวใจของเธอไปหรอก จากนั้นเธอก็ได้จูบกับพระเอก พร้อมกับชวนให้พระเอกน่ะหนีออกไปจากที่นี้ด้วยกัน ด้านนอกน่ะมีชีวิตใหม่ที่รอพระเอกอยู่ พระเอกจึงได้ปล่อยมือกับคิริโกะพร้อมกับบอกเธอไปว่าชีวิตของพระเอกน่ะอยู่ภายในนี้ จากนั้นเธอก็ได้ปีนกำแพงออกไปคนเดียว และหนังก็ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน พระเอกนั้นได้รับรูปของมิก้าพร้อมกับที่อยู่ของเธอ ส่วนมิก้าในขณะที่เธอกำลังเดินไปขึ้นรถ ไรอันก็ได้เดินเข้ามาบอกเธอว่า ตอนนี้ห้องทำงานของเขาน่ะมีหน่วยกลาโหม CIA พร้อมกับสายลับมากมายเข้ามาค้นเอกสารของห้องเขา คงเป็นเพราะว่าเราน่ะตามสืบเรื่องของไอ้พวกนินจาพวกนี้ จากนั้นไรอันก็ได้ให้ปืนมิก้ามาหนึ่งกระบอกพร้อมกับบอกว่าให้เธอน่ะระวังตัวให้ดีและไปเที่ยวพักร้อนซะ มิก้าจึงได้รีบเดินทางกลับมาที่บ้านของเธอ แต่เมื่อเธอมาถึงบ้านของเธอนั้น อาคารที่เธออยู่ก็ไฟดับ และอาคารรอบๆเธอก็ไฟดับหมดเลย เธอจึงรีบเดินขึ้นไปบนห้องของเธอ เพื่อจะเก็บของเข้ากระเป๋าให้หมด แต่แล้วบนกระเป๋าของเธอก็ได้มีจดหมายฉบับหนึ่ง จากนั้นก็ได้มีนินจาคนหนึ่งโผล่เข้ามาด้านหลังของเธอพร้อมที่จะฟันคอเธอ แต่ก็ได้มีโซ่ปริศนามาดึงดาบนั้นไว้ และก็เกิดการต่อสู้ขึ้นระหว่างนินจา การต่อสู้ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก จนขนาดที่มิก้านั้นไม่สามารถมองตามทันได้ในบางจังหวะ จนสุดท้ายบทสรุปก็ได้ออกมา นินจาคนหนึ่งได้ตายลง ส่วนอีกคนหนึ่งได้หายตัวไป มิก้าเมื่อเธอได้เห็นดังนั้น เธอจึงรีบไปหยิบปืนของเธอทันที และก็ได้มีเสียงปริศนาคุยกับเธอว่า พวกมันจะมาอีกและจะไม่ยอมหยุดจนกว่าเธอนั้นจะตาย ปืนนั้นไม่สามารถช่วยอะไรคุณได้หรอกตอนนี้ แต่ผมน่ะช่วยคุณได้แต่คุณต้องไว้ใจผมก่อน มิก้าเมื่อเธอนั้นไม่มีทางเลือกเธอจึงยอมตกลงข้อเสนอนี้ และพระเอกจึงได้โผล่ออกมาจากเงามืด ทันทีที่มิก้าเห็นพระเอกเธอก็จำพระเอกได้ทันที พระเอกจึงสงสัยว่าจำพระเอกนั้นได้จากที่ไหน เธอจึงได้เริ่มอธิบายให้กับพระเอกฟังพร้อมกับบอกว่าเธอนั้นรู้เรื่องของมือสังหารนี้นิดหน่อย พระเอกจึงได้บอกว่าเขาก็มาจากกลุ่มนี้เช่นกัน มิก้าเธอก็สงสัยเป็นอย่างมากว่า แล้วทำไมพระเอกต้องมาขวางพวกนี้ด้วย แต่ก่อนที่ข้อสงสัยนี้จะกระจ่าง พวกนินจาคนอื่นก็ได้เข้ามาภายในบ้านของมิก้าแล้ว และเมื่อนินจาคนอื่นๆเข้ามาภายในบ้านและเห็นศพนินจาอีกคนหนึ่ง พวกเขาก็รู้ได้ทันทีว่านี่น่ะคือฝีมือของน้องชายพวกเขา และที่สำคัญดูเหมือนว่าองค์กรอุซุนุนี้ พวกเขาได้รับใช้รัฐบาลหรือใครก็ตามที่มีเงินพอจะจ่ายพวกเขามามากกว่าพันปีแล้ว และกฎเหล็กของกลุ่มอีกข้อหนึ่งนั่นก็คือใครทรยศต้องล้างด้วยเลือด และหนังก็ตัดภาพมาที่คิริโกะ หลังจากที่เธอวิ่งหนีออกไปจากโอซุรุแล้ว เธอก็ถูกจับกลับมา เธอนั้นถูกมัดไว้กลางลาน จากนั้นก็ให้คนอื่นออกมาเป็นพยานในการตายของเธอ พร้อมกับเรียกชายคนหนึ่งออกมา เพื่อที่จะลงมือสังหารคิริโกะ เจ้าหมอนี่ได้หันดาบไปที่หัวใจของคิริโกะ จากนั้นก็ได้มองหน้าพระเอก และลงมือสังหารเธอทันที และแน่นอนว่าพระเอกนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากยืนมองคิริโกะตาย และหนังก็ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน มิก้าและพระเอกได้ขับรถออกมาก่อนหน้านี้ทำให้เหล่านินจาที่เข้าไปภายในบ้านของมิก้าไม่เจอตัวของพวกเขา และมิก้าจึงได้ถามพระเอกไปว่าทำไมพระเอกต้องยอมช่วยเธอด้วย เมื่อมิก้าถามพระเอกขึ้นมาแบบนั้น พระเอกก็เกิดนึกถึงความหลังที่ว่า หลังจากที่พระเอกฝึกอยู่ในโอซุนุจนชำนาญแล้ว ทาเคชิก็ได้พาพระเอกออกมายังโลกภายนอก ซึ่งภารกิจแรกของพระเอกนั้นก็คือ ไปชิงนาฬิกาสีทองจากชายคนหนึ่งมาจากเขา เพื่อนำมันมามอบให้กับทาเคชิ พระเอกเดินตรงเข้าไปอย่างมั่นใจเพื่อที่จะจัดการชายคนนั้นนำมีดเข้าไปแทงเข้าที่คอ แต่ชายคนนี้มันกลับไม่รู้สึกสะเทือนอะไรเลย มันได้หันกลับมาอัดพระเอกหมัดแล้วหมัดเล่า พระเอกจึงได้ใช้มีดของเขาแทงไปที่ตัวมันอย่างหลายจุด จากนั้นก็ได้เอาหัวของมันไปโขกเข้ากับโถฉี่จนทำให้มันนั้นตายไป และพระเอกก็สามารถนำนาฬิกามันออกมาได้ พระเอกได้ไปนั่งรอทาเคชิอยู่ที่บนตึกเพื่อที่จะรอส่งมอบนาฬิกานี้ให้กับทาเคชิ ภารกิจแรกของพระเอกก็จะสำเร็จ แต่เมื่อทาเคชิมาถึงพระเอก ทาเคชิกลับบอกให้พระเอกน่ะเก็บนาฬิกานี้ไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่าพระเอกน่ะเป็นหนี้บุญคุณของทาเคชิตลอดชีวิต และก็ได้มาถึงบททดสอบสุดท้าย ที่พระเอกนั้นจะสามารถเป็นโอซุนุอย่างเต็มตัว นั่นก็คือให้สังหารเด็กสาวคนหนึ่ง เธอนั้นพยายามจะหนีออกจากโอซุนุ ทาเคชิได้บอกว่าหลังจากที่พระเอกสังหารเธอ นั่นก็หมายความว่าพระเอกน่ะเป็นโอซุนุอย่างเต็มตัวแล้ว แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น พระเอกได้ใช้โซ่ของเขาเฉือนไปที่หน้าของทาเคชิอย่างจัง แต่ทาเคชิก็ไม่ตาย และออกคำสั่งให้ลูกๆของเขานั้นจัดการพระเอกซะ นินจามากมายเดินหน้าเข้ามาเพื่อที่จะจัดการพระเอก แต่พระเอกก็สามารถล้มพวกเขาได้ แต่ด้วยจำนวนที่มันมากเกินไป พระเอกก็ได้พลาดท่าโดนฟันเข้าอย่างหลายจุด และเมื่อพระเอกลุกขึ้นมาได้ เหล่านินจาที่ตั้งท่ารออยู่ก็ได้ปาดาวกระจายใส่พระเอก จนพระเอกนั้นพลัดตกตึกไป และหนังก็ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน พระเอกได้บอกกับมิก้าว่าเขานั้นต้องการจะฆ่าโอซุนุให้หมด และพระเอกก็ได้มาที่พลาซ่าแห่งหนึ่งเพื่อซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้กับมิก้า พามิก้าไปอาบน้ำใหม่พร้อมกับเปลี่ยนชุด จากนั้นก็ใช้กลิ่นบุหรี่ในการกลบกลิ่นตัวของเธอ หลังจากที่มิก้าอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ มิก้าก็ได้ไปโทรหาไรอันเพื่อที่จะรายงานว่าตอนนี้เธอนั้นปลอดภัยดี ฝั่งไรอันก็ได้บอกให้มิก้านั้นระวังตัวเข้าไว้ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้นัดเจอกัน แต่เมื่อพระเอกและมิก้าไปถึงที่นัดหมาย ก็ได้มีตำรวจมากมายตรงเข้ามาเพื่อจับตัวพระเอกไป และในตอนนี้พระเอกก็ถูกจับตัวได้แล้ว ส่วนมิก้าเธอก็ได้โวยวายใส่ไรอันว่าทำไมไรอันนั้นต้องทำแบบนี้ ส่วนไรอันก็ได้บอกเธอไปว่านี่มันเป็นคำสั่ง ตอนนี้พระเอกนั้นถูกจับอยู่ในฐานทัพลับของไรอัน ไรอันจึงพามิก้านั้นไปคุยส่วนตัวพร้อมกับบอกว่าเรื่องนี้มันมีคนชักใยอยู่เบื้องหลัง และไรอันนั้นก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้ ดูเหมือนรัฐบาล CIA และตำรวจออกหมายจับชายคนนี้ จากนั้นไรอันก็ได้ให้แคปซูลบางอย่างให้กับมิก้าไป ซึ่งแคปซูลนี้เวลาเปิดใช้งาน ไรอันจะรู้ได้ทันทีว่ามิก้านั้นอยู่ที่ไหน ต่อมาหลังจากที่คุยกับไรอันเสร็จ มิก้าก็ได้เดินเข้าไปให้น้ำพระเอก พระเอกจึงได้บอกเธอไปว่านี่มันสายเกินไปแล้วพวกเขากำลังมา เมื่อมิก้าได้ยินดังนั้นจึงรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกกับไรอันทันที แต่มันก็ดูเหมือนช้าเกินไป อยู่ดีๆไฟของตึกนี้ก็ดับลงทั้งหมด และนินจามากมายก็ออกมาจัดการทหารและตำรวจที่อยู่ภายในนี้ นินจานั้นมากันเยอะมากจนทำให้ทหารและตำรวจตายกันลงไปหลายนาย ส่วนมิก้าเธอก็ได้นำกุญแจตรงเข้ามาหาพระเอกเพื่อที่จะปลดล็อกพระเอกเพราะพระเอกกำลังถูกตรึงอยู่ เธอนั้นได้นำเสื้อและอาวุธของพระเอกมาด้วย แต่แล้วเมื่อเธอเปิดประตูห้องขังของพระเอก ก็ได้มีนินจาคนหนึ่งตามเธอเข้ามาด้วย และมันขึ้นกับเวลาแล้วว่าทั้งสองคนนั้นจะโดนนินจาคนนี้ฆ่าเมื่อไหร่ แต่มิก้าก็สามารถปลดล็อกพระเอกออกไปได้ก่อน และนินจาคนนี้ก็โดนพระเอกจัดการลงได้อย่างง่ายดายจากนั้นพระเอกก็ได้พามิก้าหนีออกมาจากตึก โดยใช้ประตูลานจอดรถ แต่เมื่อทั้งสองคนหนีออกมาจากตึกได้แล้ว พระเอกก็รับรู้ได้ทันทีว่าด้านนอกนี้น่ะมันเต็มไปด้วยมือสังหาร จึงได้สั่งให้มิก้าน่ะวิ่งขึ้นไปด้านบนเพราะมันมีรถจอดอยู่และไปเอารถมาซะ ส่วนพระเอกก็ได้ตั้งท่าเตรียมต่อสู้กับมือสังหารที่จะเข้ามาจัดการกับเขา พระเอกนั้นต้องต่อสู้ไปเพราะก็วิ่งหนีออกไปด้วย เพื่อที่จะพยายามนำตัวของตัวเองนั้นออกไปจากตึกนี้ให้เร็วที่สุด แต่ก็ได้มีนินจาคนหนึ่งตามขัดขวางพระเอกอยู่ไม่เลิก นั่นก็คือคนที่สังหารคิริโกะลง ชายคนนี้มีฝีมือที่เก่งกาจออกมากๆ บวกกับจำนวนนักฆ่าที่เข้ามาจัดการพระเอกนั้น และพระเอกก็มีตัวคนเดียวทำให้พระเอกนั้นได้รับบาดเจ็บ พระเอกพยายามนำตัวเองออกไปจากตึกนี้ให้เร็วที่สุด ในที่สุดพระเอกก็สามารถออกจากตึกนี้ได้ พระเอกได้วิ่งหนีออกไปกลางท้องถนน แต่พวกมันก็วิ่งตามพระเอกมาอยู่ดี และด้วยอาการบาดเจ็บของพระเอกและศัตรูที่มีมากมาย พระเอกก็ได้พลาดโดนรถชนเข้าอย่างจัง จากนั้นชายคนที่สังหารคิมิโกะก็เดินเข้ามาพร้อมกับบอกพระเอกว่าลาก่อนนะน้องชาย ในขณะที่ชายคนนี้กำลังจะสังหารพระเอก มิก้าก็ได้ขับรถเข้ามาพร้อมกับชนชายคนนี้และรับตัวพระเอกขึ้นไป เมื่อพระเอกขึ้นรถมิก้าก็ได้เห็นแผลที่ท้องของพระเอกที่โดนดาวกระจายเข้าอย่างจัง ซึ่งมันเป็นแผลที่ลึกออกมากๆ มิก้านั้นอยากพาพระเอกไปที่โรงพยาบาล แต่พระเอกก็ยื่นคำขาดว่าให้มิก้าน่ะขับรถไปเรื่อยๆ ส่วนพระเอกเขาก็ได้ใช้วิชาที่เขาสืบทอดมาจากทาเคชิ เป็นวิชาสมานแผล จากนั้นไม่นานไรอันก็ได้โทรหามิก้าเพื่อดูว่าเธอนั้นไม่เป็นอะไรใช่ไหม ซึ่งมิก้าก็บอกว่าเราทั้งสองคนน่ะไม่เป็นอะไร ไรอันจึงพยายามบอกให้ทั้งสองคนน่ะกลับมาหาเขาเพื่อที่จะได้คุมตัว แต่มิก้าก็ไม่ยอมพร้อมกับตัดสายเขา และได้พาพระเอกมาพักที่โรงแรม แต่เมื่อมิก้าได้มองสภาพของพระเอกดีๆแล้ว พระเอกนั้นไม่ได้โดนแค่ดาวกระจาย แต่แผลตรงท้องของเขานั้นใหญ่เป็นอย่างมาก เธอจึงได้เปิดใช้แคปซูลเพื่อเรียกให้พวกไรอันนั้นมาที่นี่ โดยความหวังเดียวของเธอคืออยากให้พระเอกนั้นรอด แต่ก่อนที่พวกไรอันจะได้มาถึงที่นี่เหล่ามือสังหารของโอซุนุก็ได้มาพาตัวพระเอกออกไปก่อนหน้านี้แล้ว และเมื่อไรอันมาถึงก็พบเพียงแค่มิก้าเท่านั้น ตัดกลับมาที่ฝั่งของพระเอกในขณะที่พระเอกนั้นกำลังโดนพาตัวกลับไปที่โอซุนุ พระเอกก็ได้ใช้คาถาสมานแผลของเขาไปด้วย จนในที่สุดพระเอกก็ได้ถึงโอซุนุแล้ว และพระเอกก็ถูกลากตัวเข้ามานอนที่หน้าของทาเคชิ ทาเคชิได้กล่าวกับพระเอกว่า ทุกครั้งที่เขานั้นมองพระเอก เขาภูมิใจในพระเอกมาก ไม่มีใครที่จะเก่งไปกว่าพระเอก ไม่มีใครที่จะเหนือไปกว่าพระเอกในทุกๆด้าน เขานั้นหวังให้พระเอกมาแทนที่เขา แต่ตอนนี้พระเอกกลับสร้างความอับอายให้กับครอบครัว สร้างความเจ็บปวดให้กับเขา พระเอกก็ได้แต่หัวเราะออกมา และก็บอกว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะ ทาเคชิก็ได้เตะพระเอกไปหนึ่งที จากนั้นก็ได้จับพระเอกมามัดไว้ที่กลางลาน เพื่อที่จะเตรียมประหารพระเอกในคืนนี้ และในคืนนี้ความอัปยศของโอซุนุก็จะจบลง และจะเป็นตำนานไปอีกพันพันปี จากนั้นทาเคชิก็ได้ลงมือเอามือนั้นล้วงเข้าไปในท้องของพระเอก พระเอกก็ได้แต่ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด และพระเอกก็ได้ยิ้มขึ้นพร้อมกับพูดกับทาเคชิไปว่ากำลังแกน่ะถดถอยแล้วใช่ไหมตาเฒ่าเอ้ย และคนที่ฆ่าคิริโกะก็ได้มองไปเห็นตรงพื้น มีแคปซูลที่ไรอันนั้นให้มิก้ามาก่อนหน้านี้ มันจะแสดงถึงตำแหน่งที่พระเอกนั้นอยู่ และหลังจากนั้นไม่นานเหล่าทหารมากมายก็ได้บุกเข้ามาภายในโอซุนุแห่งนี้ และการดวลระหว่างลูกปืนกับดาวกระจายก็ได้เริ่มขึ้น และในการมาครั้งนี้ไรอันและมิก้าก็ได้มาด้วย มิก้าไม่รอช้าลงจากรถและตรงไปแก้มัดให้พระเอกทันที ส่วนพระเอกหลังจากที่หลุดออกจากการแก้มัดแล้ว เขาก็ได้ตรงไปหาพี่ชายของเขาที่ฆ่าคิริโกะทันที และตอนนี้การดวลแบบ1รุม5ก็ได้เริ่มขึ้น โดยนินจา4คนได้ตรงเข้ามาเพื่อที่จะจัดการพระเอกก่อน พวกเขาได้ใช้ทั้งมีดใช้ทั้งโซ่ แต่ก็ไม่มีใครสร้างรอยบาดแผลให้กับพระเอกได้เลย พระเอกต่อสู้กับพวกเขาอย่างชำนาญ และพระเอกก็สามารถโค่นทุกคนได้ จนเหลือเพียงคนเดียวนั่นก็คือคนที่ฆ่าคิมิโกะ ทั้งสองคนเข้าห้ำหั่นกันอย่างรวดเร็ว และแน่นอนว่าฝีมือของนินจาคนนี้นั้นไม่ธรรมดา พอฟัดพอเหวี่ยงกับพระเอกกันเลย จนมาถึงจุดจุดหนึ่งชายคนนี้ก็ได้ถามกับพระเอกไปว่าจำเสียงเธอตอนที่ถูกฉันแทงได้ไหมล่ะ พระเอกจึงได้ตรงเข้าไปด้วยความแค้น ใช้โซ่จิ้มเข้าไปที่มือของชายคนนี้ จากนั้นก็ใช้โซ่มัดคอมันไว้ และก็ได้ดึงมีดเข้าไปปักไปที่หน้าของมัน และมันก็ได้ตายลง ส่วนด้านนอกทหารและนินจาคนอื่นๆก็ได้ต่อสู้กันอยู่ ทหารและนินจานั้นได้ตายลงไปหลายคน ส่วนพระเอกหลังจากที่จัดการพี่ชายของเขาลงได้ ก็เดินตรงไปหาทาเคชิทันที และนี่ก็คือการเจอกันตัวต่อตัวระหว่างพระเอกและทาเคชิ และหลังจากที่พระเอกเจอทาเคชิ พระเอกก็ไม่รอช้าเหวี่ยงโซ่ไปเพื่อที่จะจัดการทาเคชิ แต่โซ่ที่พระเอกนั้นเหวี่ยงไปกลับถูกตัดได้อย่างง่ายดาย จากนั้นทาเคชิก็ได้หายตัวเข้าไปในเงามืด และโผล่เข้ามาด้านหลังพระเอกฟันพระเอกอย่างจัง และผลักพระเอกให้ลอยไปไกล พระเอกนั้นลอยเข้ามาในห้องอาวุธ และตอนนี้พระเอกก็ได้ดาบแล้ว พระเอกไม่สามารถสู้กับทาเคชิได้เลยแม้แต่นิดเดียว พระเอกได้ถูกฟันแล้วฟันเล่า จนในที่สุดพระเอกนั้นก็ได้ล้มลง ทาเคชิจึงเริ่มพูดกับพระเอกว่า ทั้งหมดนี้น่ะเป็นเพราะแกคิดคดทรยศกับครอบครัวของตัวเอง พระเอกก็ตอบกลับไปด้วยความมั่นใจว่านี่ไม่ใช่ครอบครัวของฉัน และแกก็ไม่ใช่พ่อของฉัน จากนั้นพระเอกและทาเคชิก็ได้เข้าต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่ง ทั้งคู่ได้ดวลดาบกันอย่างดุเดือด แต่แล้วพระเอกก็เป็นฝ่ายพลาดท่าเกือบโดนทาเคชินั้นตัดคอ ในระหว่างที่พระเอกกำลังยื้อดาบของทาเคชิอยู่นั้น พระเอกก็ได้ใช้มือจิ้มเข้าไปที่ท้องของทาเคชิ จนทำให้เขากระอักเลือดออกมา และเปิดโอกาสให้พระเอกตอบโต้กลับ พระเอกไม่รอช้าเตะเข้าไปที่หน้าของทาเคชิทันที แต่แล้วพระเอกก็โดนทาเคชิฟันอีกรอบหนึ่ง และทาเคชิก็ได้หายเข้าไปในเงามืด ทาเคชิที่อยู่ในเงามืด เขานั้นแวบออกมาฟันพระเอกครั้งแล้วครั้งเล่า จนสุดท้ายพระเอกก็ได้ล้มลง ทาเคชิจึงได้เดินออกมาเพื่อที่จะปิดชีวิตของพระเอกซะ แต่แล้วมิก้าก็ได้เข้ามาพอดีพร้อมกับยิงไปที่ทาเคชิ จากนั้นทาเคชิที่ถูกยิงเขาก็ได้หายไปเข้าไปในเงามืด พระเอกก็ได้แต่ตะโกนบอกให้มิก้านั้นหนีออกไปซะ แต่แล้วทาเคชิก็ได้ไปโผล่หลังเธอและแทงเข้าไปที่อกข้างซ้ายของเธอทันที และเธอก็ได้ล้มลง พระเอกเมื่อเห็นดังนั้นเขาก็ได้โกรธเป็นอย่างมาก ส่วนทาเคชิก็ตรงเข้ามาเพื่อที่จะจัดการพระเอก แต่พระเอกก็ได้แวบหายเข้าไปในเงา พระเอกสามารถใช้วิชาที่ทาเคชิใช้ได้แล้วตอนนี้ แถมดูเหมือนว่าพระเอกนั้นจะเหนือกว่าทาเคชิ พระเอกออกมาจากเงา พร้อมกับฟันทาเคชิทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนทาเคชินั้นได้ล้มลง และพระเอกก็ได้ปิดฉาก จากนั้นทาเคชิก็ได้ตายไป จากนั้นพระเอกก็ไม่รอช้ารีบอุ้มร่างของมิก้าออกมาให้แพทย์สนามด่วน แต่เธอนั้นก็ยังไม่ตาย และเธอก็ได้บอกกับแพทย์สนามไปว่าหัวใจของเธอน่ะอยู่ข้างขวา พระเอกเมื่อเห็นว่าเธอนั้นปลอดภัยแล้วก็ได้เดินเข้าไปภายในสำนักของเขาอย่างเดิม และหนังก็ตัดภาพมาที่ตอนเช้า ภายในสำนักแห่งนี้ไม่มีใครเลย มีเพียงพระเอกเพียงผู้เดียว พระเอกได้ทิ้งนาฬิกาไว้ที่นี่ จากนั้นก็ตามตัดเชือกที่รั้งต้นไม้เอาไว้ทั้งหมด และได้เดินตรงไปที่กำแพงที่คิมิโกะนั้นปีนออกไปก่อนหน้านั้น เมื่อพระเอกปีนออกมานอกกำแพงก็ได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม จากนั้นเขาก็ได้หลับตาลงและหนังก็จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Ninja Assassin เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มันสนุกเอามามากๆเลย ผมนั้นเคยดูตอนเด็กๆ และหวังว่าทุกคนจะชอบเหมือนกับผมนะครับ และเช่นเดิมหากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้เช่นเคย และผมจะนำไปปรับปรุงในคลิปต่อๆไปครับ ในฝั่งของคะแนนได้คะแนนจาก IMDb ไปที่ 6.3 คะแนน ส่วนฝั่งของ Rotten Tomato ได้ไปที่ 26% ครับ สุดท้ายนี้หวังว่าเราจะสร้างความสนุกให้กับทุกคนได้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ